สองได้เลยฝาแฝดฝาแฝด
อันนี้อย่าถ่ายผิดคนนะอย่าถ่ายผิดคน
ฝาแฝด
ไม่เราใส่ผมใส่เราไม่ใส่ยาวไม่ได้พี่ใส่ยาวไม่ได้ดูโครงเคร่งอ่ะ
เนาะ
จริง
อ่ะโอเคได้เนาะเตยจ๋าขออนุญาตอัปเดตเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ happy กันเลยทั้งเตยทั้งแมนได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วจ้ะเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะ ก็โหก็ต้องปรับ เขาเรียกว่าความเป็นครอบครัวกันพอสมควรหลักๆเราก็โฟกัสที่เวทมนต์ละค่ะเหมือนเขาก็มีความสุขมากในตั้งแต่วันที่พี่แมนกลับมาแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนก็ต้องปรับในการดูแลลูกผลัดกันคนละไม้คนละมือช่วยกัน balance ความเป็นครอบครัวให้มันแบบเหมือนเดิมมากๆที่สุดเท่าที่จะจะทำได้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหาอะไรมาเยอะมากพอวันเนี้ยมันมันมันกลับมาเป็นเหมือนต้องนับหนึ่งใหม่กันอะไรเงี้ยค่ะมันก็มันก็ต้องมีการ เขาเรียกว่า ดูแลหลายๆอย่างค่ะแล้วก็แบ่งหน้าที่หลักๆแบ่งหน้าที่แล้วก็โฟกัสที่ลูกเป็นหลักใครไปรับไปส่งใครดูแลใครตื่นเช้าไปส่งลูกวันนี้ใครไปรับเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะรายละเอียดมันก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราต้องมีการพูดคุยแล้วก็ทั้งทั้งทั้งกับใบเตยแล้วก็พี่แมนด้วยแล้วก็ต่างคนต่างทำงานค่ะเอาจริงแล้ว
แม่
ตอนนี้
ไหมคะแบบว่าแบบปรับ
การปรับตัวอะไร
พี่แมนเอาจริงๆอะปรับตัวได้ไวมากๆเขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง เรื่องอะไรใดๆเลยความเข้มแข็งเขามีเยอะมากๆค่ะในความเป็นผู้ชายเนาะอืม
อีกเรื่องนึงที่ต้องขออนุญาตถามเรื่องสถานะครอบครัวที่ก่อนหน้านี้เราเราก็หย่ากันอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนี้คือยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ เหมือนกับเป็นการคือไม่ได้มองในเรื่องของ paper หรือว่าในเรื่องของเอ่อใบสำคัญของการหย่าหรืออะไรค่ะมันก็มันก็ในมุมใบเตยนะวันนี้พอกลับมาเนี่ยเราก็โฟกัสที่ลูกเป็นหลักถ้าลูกมีความสุขนะวันนี้เราเรายัง balance ของความเป็นครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบใบเตยก็อยากให้ให้ประคับประคองกันไปอย่างนี้อยู่เพื่อความสุขของลูกค่ะ
แล้วก็ก็ไม่ไม่กลับไปจดทะเบียน
แต่ว่า ไม่ได้กลับไปจดทะเบียน
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือยังใช้คำว่าสามีภรรยาได้ตามปกติแค่ไม่ได้จด
สถาน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือเราปรึกษากับแมนแล้วว่าเลือกแบบนี้ใช่ไหมคะ
คือเอาจริงไม่ไม่ได้มีการปรึกษาอะไรเลยเราเราเราทำทุกอย่างในแบบในแบบสิ่งที่ตามความรู้สึกและเป็นธรรมชาติในการกลับมาแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราโฟกัสที่น้อง
ใช่ใช่ค่ะโฟกัสที่น้องโฟกัสที่งานแล้วก็การเริ่มต้นกับชีวิตครอบครัวแบบใหม่ค่ะในการแบบดูแลทุกๆอย่างสำหรับคนในครอบครัวค่ะหลักๆก็คือลูกแหละที่ต้องที่ต้องแบ่งหน้าที่กันเยอะมากที่ต้องวางแผนอะไรต่อมีอะไรกันเยอะมากค่ะ
พี่ควรถามเรื่อง พี่แมนกับนักร้อง
ไม่
พอฟังมันจะยังไงเอ่ยไหมคะจะแบบ
หมายถึงยังไงนะคะ
พี่แมนกับพี่
อ๋อ
นั่นแหละ
อันเนี้ย
ฟอฟันฟอฟันนักร้องฟอฟันอดีตอดีตนักร้องฟอฟัน
เออมันมันจะยังไงต่อ เออเราอ่ะมันยังไงต่อมันมีฟาดฟาดกันอีกแล้วเนี่ย
โอ้ อันนี้ต้องไปสัมภาษณ์สักครู่ ขอขอไม่ตอบในเรื่องนี้เพราะว่า ก็จริงๆอ่ะใบเตยอ่ะแทบไม่ไม่ ไม่ได้ทราบเรื่องราวเบื้องลึกอะไรเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องของของณวันนี้ก็ของเขาทั้งสองคนแหละอืมนะคะก็แต่คิดว่าก็คงในอนาคตคิดว่าก็คงพอเวลาผ่านไปก็คงทำให้อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างคลี่คลายไปในทางที่ดีหรือเข้าใจกันหรืออะไรอย่างนี้มากขึ้นเอาจริงไม่ค่อยได้ได้คุย detail ตรงนี้กับกับทั้งสองฝั่งเพราะเรารู้สึกว่ามันเลยจุดที่ที่ใบเตยจะ control อะไรหลายๆอย่างได้แล้วมันไม่ใช่แบบเรื่องเรื่องของเราเป็นเรื่องของเราโดยตรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในวันที่ เป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ยไปเราก็ไม่ทราบว่า ว่าการสื่อสารของเขาทั้งสองฝั่งในหลายๆปีที่ผ่านมาเป็นแบบไหนเป็นยังไงเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้ณจุดจุดนั้นอะไรเงี้ยก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคก็ ก็ขอก็ขอ ก็ขอปล่อยผ่านเราเลยละกัน เอาฉันออกไปจากตรงนี้
เราอึดอัดไหม
คือความเป็นคนกลางค่ะเอ่อคนนึงก็พี่ในวงการที่แบบว่าโหเจอกันมาตั้งแต่เด็กอีกคนนึงก็แฟนอ่ะมันก็เอ๊ะ แล้วทำไมต้องมาตีกันไม่เข้าใจ มันก็เลยอ่ะโอเค ก็ก็คิดว่าเดี๋ยวเวลาคงคงคงทำให้หลายอย่างดีขึ้นละกันค่ะ
แต่ความสัมพันธ์กับพี่ปอเราก็ยังเหมือนเดิม เออ
คือไม่ไม่เคยมีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงเลยกับพี่ฟิล์มเราก็เหมือนรู้จักตามแบบผ่านผ่านมาสิบห้าปีที่เคยแบบว่ารู้จักกันแบบไหนนะวันนี้ก็ก็ยังเป็นพี่ชายเหมือนเดิมค่ะที่น่ารักมากๆแล้วก็คือเรื่องปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคือบางทีชีวิตความเป็นใบเตยอ่ะใบเตยต้องแยกแยะอะไรเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าบางทีมันก็ไม่เกี่ยวกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย เออก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคปัญหาใครปัญหามันละกันเนาะอืมก็คิดว่า ปลายทางก็คงจะแบบอยากให้อยากให้เวลาทำให้ทุกอย่างดีขึ้นละค่ะ
แต่ว่าเตยก็คือเราเคารพการตัดสินใจของแมนใช่ไหมที่แมนแบบอ่ะฟาดนะปะทะ ชนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือจะบอกว่าเอาจริงเรื่องนี้ไม่แทบไม่ได้คุย detail กันเลยเพราะเรารู้สึกว่าเพราะตัวพี่แมนเองอ่ะเขาก็เขาก็ค่อนข้างจะ protect ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเขาเขาจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันเป็นเรื่องของของส่วนตัวของเขาไปอะไรอย่างเงี้ยอืมเราเราเขาก็คงเข้าใจด้วยแหละว่าเราเป็นคนกลางมากๆก็ไม่อยากให้เรามา
ลำบาก
เออกระทบเพราะหนูก็เอาจริงๆหนูก็รู้สึกว่าเราก็เครียดเยอะมากๆแล้วกับชีวิตที่ผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
แสดงว่าจะให้เป็นกาวใจนี่เราก็ยังคงไม่อยาก
ไม่รู้จะกาวใจยังไง หนูเอาจริงๆเป็นเรื่องที่ งงในงงหลายๆอย่างมากแต่ว่า ก็รู้สึกว่าโอเค ความเป็นชีวิตใบเตยเนี่ยต้องปล่อยผ่านได้ละอืมต้องปล่อยผ่านได้แล้วก็ก็ มาโฟกัสที่ที่งานแล้วก็แบบทำงานหาเงินตั้งใจเลี้ยงลูกให้ดีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเรื่องของคนอื่นก็น่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นไปให้เขาจัดการกันเอง
แสดงว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกไม่ดีอะไรกับฟิล์มใช่ไหม
ไม่เลยเอาจริงไม่เคยไม่เคยค่ะคือ ลูกใบเตยก็รู้สึกว่า อย่างที่บอกว่าณวันนี้คือก็ยังงงกับหลายๆอย่างแต่ว่าอ่ะโอเคในเมื่อในเมื่อมันมาถึงจุดนี้แล้วอะเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว เขาพอมีอะไรอย่างนี้กันมาเวลาผ่านไปแล้วค่ะก็คงจะทำให้หลายอย่างแบบ อาจจะไปคุยกันหลังบ้านหรือไกล่เกลี่ยอะไรยังไงเราเราก็คงแล้วแต่พวกเขาเลยอืม
อ่ะพออีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็แซวอีก
คอนเทนต์
ทำคอนเทนต์เดี๋ยวนี
คอนเทนต์แซ่บ
้มาทั้งครอบครัวเลย
เออ
อ๋อค่ะ
บนบัลลังก์เซ็กซี่
ก็เอาจริงๆก็ไม่หรอกก็ความเป็นใบเตยแหละเนาะในในการแบบว่าทำงานของเราอะค่ะมันก็มันก็ทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วถ้าขึ้นเวทีอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเราเองตลอดทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมไปงานต่างๆแล้วก็หลักๆเอาจริงๆนะวันนี้ดีใจพอมี TikTok เราขึ้นร้องเพลงใส่ชุดอะไรทุกคนก็จะได้ฟังทั้งเสียงได้เห็นทุกอย่างเงี้ยค่ะก็จะเข้ามาคอมเมนต์ไปมาก็ดีใจมากๆก็อยากให้ให้ดูผลงานกันต่อๆไปเดี๋ยวจะมีผลงานใหม่ๆอีกหลายชิ้นมาให้ได้ชมค่ะ
หลายคนมองว่าเซ็กซี่ขึ้นส่วนตัวเราเรามองว่าตัวเองเซ็กซี่ขึ้นไหมเวลาแบบโชว์เวลาชุดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย ในส่วนตัวใบเตยเลยรู้สึกว่าเรา drop ลงเยอะมาก
อ๋อหรอ
เอ อ
มันแน่นอกเราตำนานนะใบเตยแน่นอกเลยอะไรมันก็ใบเตยเออ
เราจะมายอมแพ้เด็กสมัยนี้ไม่ได้แม่
คือเอาจริงๆอ่ะด้วยความด้วยความเขาเรียกว่าณวันนี้ต้องพยายามตามตามตาม
เสร็จ
โยกโลกให้ทันมากๆแต่ว่าด้วยความที่โหความเป็นใบเตยตอนนั้นมันยี่สิบปีตอนนี้เราต้องเราต้องมานับหนึ่งใหม่เป็น content creator มาเป็น TikToker ในวัยที่จะสี่สิบแล้วเนี่ยหนูก็ไม่สามารถจะ จะจะทำทุกอย่างได้เหมือนเดิมหรอกค่ะเอาจริงแล้วแต่เราก็ถ้าเรายังใบเตยรู้สึกว่าถ้าเรายังมีใจรักในในตรงไหนเนี่ยเราชัดเจนในเรื่องของความเป็นนักร้องในสไตล์การเต้นของเราอย่างเงี้ยก็ก็คง present ตรงนี้ได้ได้ดีที่สุดอยู่แล้วในทางโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆที่ทุกคนเห็นใบเตยก็ยังคงเป็นใบเตยที่ที่เหมือนทุกคนเห็นค่ะ
ใบเตยที่มีน้องเวทมนต์
เรียกว่าความ
ตามมาติดติด
เรียกเรียกว่าความ
คือคิดว่าลูกสาวน่าจะไม่กี่ปีก็คงจะแซ่บกว่าแม่เยอะ
เอออันนี้อันนี้
เราโอเคใช่ไหมถ้าเกิดลูกจะมาเวเดินกับแม่แบบแซ่บแซ่บ
โอ้ยเอาจริงๆเอาจริงๆเนี่ยตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะแบบยังไงนะแต่ว่าณวันนี้รู้สึกว่าเขาต้องยิ่งกว่าเราแน่ๆเลยอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าเวทมนต์นะวันนี้พอเขาโตมากับ creator เขาค่อนข้างได้เห็นอะไรต่างๆไวมากๆการเต้นคือถ้าทุกคนดู TikTok อะทุกคนจะรู้เลยว่าโอ้โหเขาเขา เขาน่าจะต้องยิ่งกว่าใบเตยอาสยาม
อันนี้คือเกิดมาฆ่าใบเตยอย่างนี้ป่ะ
อืม
เกิดมาฆ่าใบเตยอย่างนี้ป่ะ
ก็เอาจริงๆแล้วเอาเอาเอาตามที่เขาชอบอะค่ะเรารู้สึกว่าเออถ้าณวันนี้แค่ได้เชยชมว่าเอ้ยเขาสวยคือเป็นคนรักสวยรักงามมากเวทมนต์ตอนนี้แต่งหน้าทุกวันแต่งหน้าทำผมทุกวันชอบชอบเต้นแบบมีแบบแลบลิ้นปิ้นตาแบบดาว TikTok อะไรอย่างเงี้ยแบบเออเป็นเด็ก Gen Z อะค่ะเอ้ยเป็นเด็กเขาน่าจะอัลฟาแล้วล่ะอ๋อใช่ก็เลยรู้สึกว่าเขาน่าจะ ล้ำกว่าเราเยอะค่ะ
คุณพ่อโอเคใช่ไหมแมนอะ
เวลา
คุณพ่อไม่ค่อยโอเค
ลูกสาวแบบแซ่บ
คุณพ่อไม่ค่อยโอเคเลยพี่แมนแบบว่ารู้สึกแบบ บ่นทุกครั้งที่แบบลูกแบบมาเต้นแล้วก็แบบทำท่าเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเออเขาจะมีมุมอย่างนี้อะไรเงี้ย ห่วงมากพี่แมนแบบรู้สึกว่าโหอันตรายแล้วทำไมลูกแบบทำไมหนูให้ลูกเต้นอย่างนี้ทำไมหนูต้องแบบทำไมเวทมนต์คือพ่อพยายาม control ไม่แต่สุดท้ายเนี้ยไปเลยว่า ถ้าเขาเป็นตัวของเขาเขาชอบอย่างนั้นน่ะเขาแค่สี่ขวบแล้วเขาเขาเต้นตามเขาร้องเพลงตามได้จำเนื้อเพลงอะไรได้ทุกอย่างก็ใส่เลือดแล้วค่ะเอาจริงแล้วอ่ะ
ดี เอ็น เอ คุณแม่อย่างนั้นใช่ไหมเรียกว่า ดี เอ็น เอ คุณแม่
แรงอยู่ดีเอ็นเอคุณแม่แรงอยู่
เวลาเขาพาเขาไปขึ้นเวทีตามงานต่าง
ชอบมากขอขึ้นอยากขึ้นอยากขึ้นอยากเห็นอย่างงานวันนี้อยากมามากอยากเจอพี่ๆอยากแบบว่าอ๋อใช่ค่ะชอบชอบดูชอบเห็นคนทำคอนเทนต์ชอบเห็นคนเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ดาราสาวแล้ว
แสดงว่า แล้วมีโอกาสจะได้เห็น
แต่มันจะมี
ออกหน้าจอไหมหรือว่ายังไงคุณแม่
งาน รับงานคู่ไหมคะ
เออ รับแบบจริงจังเปิดเปิดรับคิวงาน
รับงานคู่ไหมคะ
คือตอนนี้ก็ยังหรอกค่ะเราเราก็ยังอยากให้เขาแบบโฟกัสแบบการเรียนแหละเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเห็นก็คงได้เห็นเขาใน TikTok คอนเทนต์ต่างๆที่ที่เราสามารถทำให้เด็กน้อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับคอมเมนต์ที่บางทีเขาก็แบบโอเคก็ติติงนิดนึงเนาะว่าทำไมให้ลูกมาทำคอนเทนต์กับแบบนี้บางทีมันเกินวัยไปไหมอย่างเงี้ยเตยมองยังไงคะ
ค่ะ คือใบเตยก็เอาจริงก็ได้ได้เห็นนะคะแล้วก็ได้แบบอุ้ยเอามาพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่เวทมนต์เนี่ย เอ่อณวันนี้เขาเรียกว่าค่อนข้างมีคนที่ชื่นชอบและเอ็นดูเขามากกว่าคุณแม่อีกวันนี้เราไปไหนมาไหนเนี่ยทุกคนจะถามถึงแต่ลูกสาวตลอดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะการเป็นเขามันก็คงจะน่ารักแล้วแหละแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันไหนที่ปรับได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเกินงามไปหน่อยหรือว่ามันเป็นสาวไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากให้ลูกแบบก็ก็พยายามบอกพี่เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยว่าเออแบบให้ control ให้เขาเป็นธรรมชาติในแบบอายุแบบเขานะอย่าให้มันเกินไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกตลอด
อย่างอย่างชุดอะไรอย่างเงี้ยพี่เตยเราเลือกให้หรือว่าเขาแบบ
เขาเลือกเองหมด
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ตื่นมาคุณแม่จะใส่ชุดนี้คุณแม่หนูจะใส่ชุดนั้นคือคือเม็ดเยอะมากเม็ดเยอะเป็นเด็กเม็ดเยอะมากเราก็รู้สึกว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะพอเขาเห็นเราแต่งแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ตื่นมาแล้วแต่งตัวคุณแม่สวยจังเลยอยากใส่ อะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นเราพอเขาได้เห็นได้ซึมซับมันก็ ก็คงจะชอบแหละเห็นคุณแม่ทุกวันอ่ะแต่งหน้าทำผมอยู่กับอยู่กับช่างแต่งหน้าทำผมที่เป็นที่เป็น แอล จี บี ที ทุกวันอะไรเงี้ยเขาอยู่กับสิ่งเนี้ยเขาเขาก็จะซึมซับค่ะเขาก็จะซึมซับแล้วก็เอาจริงเรารู้สึกว่าเออให้เขาได้เห็นว่าคุณแม่มีชีวิตการทำงานแบบไหนบ้างไม่แต่ว่าโตขึ้นเขาน่าจะไปปรับใช้กับตัวเองได้แล้วมองรู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีคุณแม่ทำแบบไหนแล้วดีคุณแม่แต่งแบบไหนแล้วสวยเงี้ยไปเลยว่ามันก็เป็นอะไรที่ฝึกการพัฒนาเขาระดับหนึ่งแหละ
แสดงว่าชาวเน็ตจะมาว่าไม่ได้ว่าคุณแม่เลือกเสื้อผ้าให้น้อง
อืม ฉันไม่ได้เลือกเลยสักวันยังไม่เคยเลือกเลยใช่เขาเลือกเองหมด
เพราะว่าน้องเลือกเอง เออ อืม
จริงๆคุณแม่อยากให้ลูกสาวเรียบร้อยหรือว่าเปรี้ยวแซ่บ
โหเอาจริงๆเนี่ยเราเราปล่อยเขาตามธรรมชาติเลยให้เป็นแบบไหนก็ได้แต่ก็รู้สึกว่าสุดท้ายเราก็อยากให้เขาอะเป็นคนที่เอาตัวรอดด้วยตัวเองได้แล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีค่ะแล้วก็เป็นเด็กพูดจาเพราะอืมไพเราะน่ารักแค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
โอเคขอบคุณนะค
โอเคค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะ คนต่อไปใครคะ